ครับผมพี่น้องสวัสดีตอนเที่ยงๆครับผมเนาะ ผมมาสิมาไล่แล่นครับผม มาไล่แล่นน้ำว่ามันเข่ารอบบ่ บ่หัวมันเข่าบ่ครับเบิ่งปลาเด่นในรอบครับผมพี่น้อง ปลาได้ยินเสียงทะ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 ครับผมพุ่นนะ เดี๋ยวผมก็สิมาเบิ่งว่ามีสิมีปลาอย่างเนี้ยพี่น้อง ถุงปลาก็บ่ได้มาพี่น้องบ่ฮู้ว่ามันสิเข้ามื้อเช้าเห็นมันลอยเต็มเลยครับเดี๋ยวมาเบิ่งรอบมื้อนี้ครับ พุ่นนะโดดใน ไอ้งูครับผม แต่ว่าผมสิเบิ่งรอบกันเนี้ยใส่บ่ได้มาเดี๋ยวสิยกขึ้นก่อนพี่น้อง มาพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งครับผม แนวใส่แนวใส่บ่ได้มาครับผม ปลาโดดเต็มเลย เบิ่ง ไอ้งูมันถึกมาหันผมเอาออกแล้วผมงู งูถึก มาติดด่าง น้ำลงครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งพุ่นนะ มันทรัดทะทะทะปลาอย่างโอ้พี่น้อง แนวเดียวเลยผม น้ำมันลงครับผมพี่น้อง โอ้ปลาตะกับครับผม แต่สักวันครับพี่น้องถุงปลาไ่ได้มา เดี๋ยวสิเอากลับบ้านไปทึ่งรอบครับสิเอารอบอยู่ทึ่งๆลงมาใส่แบบแทนล่ะ นี่พี่น้อง <laughs> โอ๊ด รอบหลังนี่ครับ โอ๊ดถึงถึงแน่แท้ เดี๋ยวเบิ่งหลังนี้ครับผม โอ้ อันนี้บ่ใช่ถือว่าไหนพี่น้องสามตัว ปลาผม สิเอากลับไปหลังนึงแล้วครับผม เพราะน้ำมันลงสิดึงรอบลงมาใส่นี่ครับผม ปลาลงพี่น้อง มีสี่ตัว เอามันจะซื้อแบบนี้ ปลาเด่นในรอบ อยากพายเบิ่งพี่น้อง โอ้ คักขนาดผมพี่น้อง ตอนเที่ยงครับผม เต็มเลยพี่น้องตะกับทั้งนั้นเลยครับผม โอ้ ทั้งปลากับทั้งปลาขาวครับผม แม่ง มันจะเจอบอแบบนี้นี่นี่ครับหลังนี้แหละพี่น้องมันเขาครับ โอ้ เนี่ยจะตะกับเลยครับผม จะบอกเงี้ยเลยพี่น้อง ตะกับแม่น้ำปานครับผม โอ้ คักๆเดี๋ยวมาแรงจังสิมาเบิ้งไอ้ไอ้โง่ครับผม เดี๋ยวตอนนี้ว่าท่านโยแล้วครับผม ไอ้โง่เฮา มาครับผมพี่น้องเดี๋ยวมาเทปปลาเขาเบิ้งครับผม ไปเบิ้งตอนเที่ยงครับผมน้ำเคลื่อนเขาปิดเนาะ ปลากระลงครับผมพี่น้องปลา ถือคัดถือเนี่ยครับผม <laughs> บ่เดี๋ยวแนวใส่ไป ไอ้ผมตั้งใจว่าสิไปไล่ไอ้ตะกรวดครับผมนะฮะมันเข่าเมื่อวานเข่าตัวนึง ผมก็เลยว่าตั้งใจว่าสิไปเบิ้ง ว่ามัน สิมีหยัง บ่คิดว่ามันสิเข่าครับผมในไอ้รอบใหญ่ก็หลายอยู่ผมพี่น้องแต่ว่าอันมีธุระอันบายครับผมก็เลยว่าสิไว้มื้อแลงค่อยสิไปยกเนาะ เดี๋ยวผมก็เลยเอาซุ้มนี้มาก่อนครับผม โอ้แกะยากเลย มัดเองครับผม <laughs> นี่ลำจังออกบ่ได้ มัดแน่นๆครับผม หาปลาแง่มันเข่ามันส้น ทุเทียนบ่ถือหลายปานนี้นะผมตึกมาจากตัวผมก็จกออกทั้งปากง่าผมอันนี้มันถือหลายก็เลยต้องแกะเสื้อครับผม เทเอา ถึงปลาขี้ขมถึงตะกับครับผมอู้ เอามาพี่น้อง มาเบิ่งกันตอนบ่ายเฮาเดี๋ยวมาเลี้ยงค่อยไปลุ้นเท่นึง อี บอกเลยคำเดียวว่าจังเลยพี่น้อง ปลาเมียน้ำด้วยครับ โอ้ คักถึกแน่ครับผม น้ำลงครับมื้อเช้าผมไปเบิ่งมันไปเบิ่งมื้อเช้าก็บ่ค่อยถึกแล้วพี่น้อง ถือไปจักโต๊ะปลาครับมื้อเช้า ได้มาจาก ต้มนึงครับ มื้อเช้านี่ปลาบ่ทันลง เขื่อนมันหัวกับปิดน้ำมื้อนี้ครับผมมื้อคืนนี่ว่าน้ำมันลงครับผม ปลาก็บ่เข้าปานใดแต่ว่าผมมาคิดเบิ่งว่าปลาน่าจะเข้ายามเว็นแท้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวจะรอไปเบิ่งไอ้งูยามแลงครับผม เบิ่งตะกับเฮามีเป็นตาสะอ่อนครับผมพุ่นน่ะ <laughs> พี่น้อง ปตะกับแม่น้ำครับผมอ๊อดฝ่ามือผม เบิ่ง มือผมหน่อยไปเลยขนาดผมผู้ใหญ่ๆนะครับผมเนี่ย ผมยังหน่อยไปเลยครับผมมื้อเช้าก็ได้ซ้ำนี่ละตัวนึงครับผม ได้ปลาสองสามตัวครับผมมื้อเช้า เพราะว่าตอนเที่ยงนี่ก็โอ้ มีไปพันอยู่ด่างเกือบมันบ่เห็นท่าน เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งมื้อเช้านี่ร้อยเต็มครับผมขี้ขมเนี่ย เดี๋ยวถ้าเบิ่งยามแลงครับผมครับผมก็ สำหรับเที่ยงนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับผมเนาะครับ นี่พี่น้อง เดี๋ยวให้ลูกค้ามารับก่อนครับผม <laughs> โทรบอกลูกค้าก่อนพี่น้องไปครับผมกับวันนี้ก็สวัสดีครับเดี๋ยวรอเบิ่งยามแลงครับผม